อูนชอบเจ้าหญิงจัสมินค่ะ เฮอร์ไมโอนี่ก็ชอบมากๆ คือถ้าเป็น part เพลงที่เขาเอาไปเต้นกัน แล้วเห็นเด็กๆแบบยังพูดไม่ชัดอะแต่แบบ Accio Hondo อย่างเงี้ยคือแบบมันมันน่ารักมาก เออเอออูนว่าอูนว่าเพลงมันได้ทำหน้าที่เพลงอะอูนไม่ได้เอาความชอบมาทำเป็นธุรกิจนะ อูนทำธุรกิจจนอูนชอบมัน สวัสดีค่ะ อูนนะคะ ชนิสราวงศ์ดีประสิทธิ์ค่ะ ตอนนี้อายุ สามสิบ แล้วค่ะ เป็นนักธุรกิจค่ะ ตอนนี้ก็ทำหลาย ๆ แบรนด์แต่ว่าเป็นบริษัทเดียวกัน ก็จะมี Diamond Grains แบบพอชพร้อมพร้อม Aura Potion Moleculogy แล้วก็ Home to My Heart ค่ะ แล้วก็มี Sis Snack มีบิกินค่ะ ตอนเด็กๆชอบดิสนีย์แค่เหมือนเรามีวิดีโอ อูนมีวิดีโอเยอะนะแบบอ่า Little Mermaid Cinderella ก็ดูมาเรื่อยๆอลาดินเลย จุดที่ทำให้หลงรักดิสนีย์จริง ๆ คือตอนที่ดูอลาดินภาคหนังค่ะ แบบว่ารักแบบรักเลยนะ จริงๆแล้วการ์ตูนหลาย ๆ เรื่องเนี่ยทำมาเพื่อให้เด็กได้ inspiration บางอย่างโดยที่เขาเองไม่รู้ตัวอูนชอบเจ้าหญิงจัสมินค่ะ เพราะว่าเจ้าหญิงจัสมินเป็น character ที่ค่อนข้างฉีกไปจากเจ้าหญิงดิสนีย์ยุคก่อนๆที่เราดูกันเนาะ คือเขาจะมีความเปรี้ยวซ่ากว่า แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอยู่ใน tradition ที่ค่อนข้างปิดแบบว่าเป็น traditional แบบสุดๆไปเลยที่ผู้หญิงก็ไม่สามารถเป็นผู้นำได้หรืออะไรเงี้ย แต่พอจัสมินเขาแบบแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเขามีศักยภาพนะ แล้วเขาก็หวังดีต่อประชาชนนะ แล้วเขาก็แบบอยู่ตรงนั้นด้วยด้วยความมั่นใจอะค่ะ แล้วก็อูรู้สึกว่ามันเท่ดี แล้วจริงๆการ์ตูนอลาดินมันอายุเท่าอูเลยคือ สามสิบ ปีอะย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วอะมันไม่น่าเชื่อว่าจะมีการกล้าที่จะสื่อสารอะไรอย่างนี้ออกมาว่าแบบต่อให้ฉันเป็นผู้หญิง ฉันก็คือเป็นผู้นำได้อะไรเงี้ยเท่ดี มีความสุขมากเลย เฮอร์ไมโอนี่ก็ชอบมาก ๆ คืออูนโตมากับแฮร์รี่ พอตเตอร์เหมือนเพื่อนโตข้าง ๆ กันมา เรารู้สึกว่า character เนี้ยอาจจะแบบอยู่ในโรงเรียนของเราคนใดคนหนึ่งแบบเพื่อนคนนี้อาจจะมีลักษณะคล้ายแฮร์รี่ คนนี้อาจจะมีลักษณะเหมือนต้องอยู่บ้านเรเวนคลอคนนี้อยู่ฮัฟเฟิลพัฟคนนี้อยู่สลิธีรินคนนี้อยู่กริฟฟินดอร์ใช่ไหมคะ เราเป็นคนเนิร์ดๆคนหนึ่งที่จริง ๆ ก็เป็นคนแอบน่ารำคาญเหมือนกันแบบว่าเป็นคนเยอะๆ แล้วก็เวลาครูถามก็อยากจะตอบคำถามไปซะหมด ซึ่งพอเห็น character ของเฮอร์ไมโอนี่ในจอเรารู้สึกว่าเรามีเพื่อน แล้วก็เข้าใจว่าทำไมการเป็นแบบเนี้ยมันถึงอาจจะถูกมองแปลกๆบ้าง แต่ว่าเขาก็เป็นแบบนั้นอยู่ดีแล้วสุดท้ายอ่ะพอมันเป็นเพื่อนกันอ่ะมันก็มันก็ค่อยๆกลมกล่อมไปเรื่อยๆก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป แล้ว character แบบมันจะมีสักกี่ character ที่ขยันมากจนของวิเศษที่ตัวเองได้เป็นแบบนาฬิกาย้อนเวลาอย่างเงี้ยเพื่อที่จะกลับไปเรียนได้ครบทุกวิชาเราก็รู้สึกว่าเออความเป็นเราบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้แปลกขนาดนั้น มันก็มีคนที่เป็นแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ มันเป็น energy ของคนที่ชอบโลกเวทมนต์แหละ ที่แบบอยากให้มีบรรยากาศนั้นน่ะอยู่ในบ้านเรา อูนว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การแสดงออกทางร่างกาย ทรงผม การแต่งหน้าการแต่งตัว สภาวะในขณะที่กำลังเรียนรู้อยู่อะสำคัญทั้งหมดในการเรียนรู้อะค่ะ อูนรู้สึกว่าอูนค่อนข้างเรียนรู้ได้ไว แล้วก็เรียนรู้ได้ได้ดี ถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ที่อูนแบบสบายใจ ไม่กดดัน มองไปแล้วมีแต่อะไรที่เราชอบอะไรเงี้ย
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว
ถ้าเป็น part เพลงที่เขาเอาไปเต้นกันแล้วเห็นเด็กๆแบบยังพูดไม่ชัดอะแต่แบบแอฮิโอโฮโดอย่างเงี้ยคือแบบมัน มันน่ารักมากเลยอะแบบแล้วมันมีความสุขมาก อูนไม่แน่ใจว่าทำไมเพลงของอูนอะถึงทำให้น้องมีความสุขได้ แต่เวลาเสียงเพลงมันทำให้เด็กมีความสุขโดยที่ไม่มีอะไรต้องมานั่งกลั่นกรองแล้วเขายิ้มได้เลยตอนนั้นเดี๋ยวนั้นอะเออเอออูนว่าอูนว่าเพลงมันได้ทำหน้าที่เพลงอะซึ่งจริงๆเพลงมันควรทำหน้าที่แบบนี้คือสร้างความสุขให้คนนะคะ อูนว่าชีวิตอูนมันดำเนินมาแบบค่อนข้างไม่ได้มีเป้าหมายชัดเจนขนาดนั้นนะคะ คือเราทำธุรกิจมาก็คือทำกับพี่แพ็คซึ่งเป็นสามีตอนนี้ก็คือทำด้วยกันมาตั้งแต่ตอนที่อายุสิบเก้าเรียนปีสามเสร็จปุ๊บก็อ่ะอบขนมกันลองไปส่งขนมก็เติบโตมาเรื่อยๆในการค้าขายใช่ไหมคะจะว่าหาเงินก็ก็ถูกต้องใช่หนึ่งเลยคือเราต้องดำรงชีพให้ได้โดยเฉพาะในวัยรุ่นแล้วไม่ได้ทำงานประจำยังไงเราก็ต้องมีเงินในการ support ตัวเองค่ะพอมันเริ่มโตมาเรื่อยๆอ่ะมันก็จะเริ่มมีเงินที่เยอะมากพอที่จะ fulfill ความต้องการของตัวเองแล้ว เราก็จะเริ่มอยากทำอะไรมากกว่าแค่การทำงานเพื่อหาเงิน อูนเพิ่งเริ่มมาหา hobby จริงๆตอนที่มี TikTok ใช่แต่ว่าพอพอเข้าไปทำใน TikTok ก็ยังมีความพยายามที่ อยากจะทำให้ TikTok อ่ะมันมีประโยชน์บ้าง พอทำงานอดิเรกมาเรื่อยๆก็เลยรู้สึก ว่าชีวิตมันกลมกล่อมขึ้นเวลาเราไม่ได้ทำแต่งานทั้งวันอะส่วนใหญ่อูนก็จะก็คือทำงานทั้งวันเหมือนกันถ้าพูดถึงก็พอกลับบ้านเสร็จปุ๊บกินข้าวใช่ไหมคะช่วงดึกเป็นช่วงที่ productive ที่สุดแล้วพอนั่งทำงานเราเริ่มรู้สึกว่าคิดไม่ออก ก็จะ switch แบรนด์เช่นสมมติคิดงาน Diamond Grains ไม่ออก ก็จะไปทำของ Moleculogy คิดงาน Moleculogy ไม่ออกวิ่งไปผักฉ่ำคำหอมอะไรเงี้ยคือหลายคนเข้าใจว่าเปิดแบรนด์ไว้เพราะแบบ อยากมีเงินเยอะจริงๆมันมีบางแบรนด์ที่ทำเรารู้สึกจริงๆมันไม่ได้ได้เงินเยอะขนาดนั้นถ้าแลกกับเวลาที่เราใช้อะ แต่มันทำให้เราไม่เบื่อการทำงานของตัวเองอะค่ะสมมติมันคิดไม่ออกจริงๆมันเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยก็เต้น TikTok หรือว่าถ่าย TikTok สักแป๊บนึง ประเทศนี้ไม่ได้เป็นประเทศที่การสร้างตัวเองด้วยตัวเองจริงๆอ่ะเป็นไปได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าความแตกต่างแกปของสังคมมันเยอะมากๆ การศึกษามันยังไม่เท่ากันเลยอ่ะ เพราะฉะนั้น self-made ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ นี่นี่ยังคิดอยู่เลยนะว่าถ้าการศึกษามันแบบไปถึงทุกคน โอกาสแบบการเข้าถึงโอกาสมันเป็นของทุกคนอ่ะ มันน่าจะมันน่าจะทำให้ประเทศเราไปพร้อมๆกันน่ะนึกออกไหมใครอยากจะเป็นอะไรทีเนี้ย self-made กันให้เต็มที่เลย
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้